ครับสวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์เอมีเคสอะไรดีๆมามีเคสกับตัวเองเลยนะคะเป็นอะไรอ่ะนะคะก็เป็นได้โอกาสเป็นโรคยอดหินค่ะก็คือมีโอกาสดีนะมีโอกาสดีนะโรคยอดหินคือออฟฟิศซินโดรมอ้าวเป็นอะไรอะครับออฟฟิศซินโดรมก็คืออาการเล่าเล่าเริ่มเริ่มแรกก็คือเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็คืออยู่ดีๆก็มีอาการแบบปวดแขนคืออยู่ดีๆก็ปวดแขนคือปวดแบบปวดมากคือแล้วปวดไปจนแบบทั้งแขนเลยนะคะชาเลยใช่ร้าวชาทั้งแขนเลยนะคะ นอนหนึ่งคืนวันอาทิตย์เชื่อไหมว่าเช้าวันจันทร์น่ะเอปวดแขนในขั้นตื่นเองค,คือตื่นเพราะรปวดแขนแล้วคืนวันอาทิตย์ก็กินสินค้าของเรานะคะก็คือกินเฟกหนึ่งซองอกินเฟกหนึ่งซองอูมิหนึ่งซองกอนนอนตอนนอนนะคะวันจันทร์ก็พอตื่นมาที่ปวดมากนะคะแต่ว่าระหว่างวันก็จะค่อยๆซาลงความปวดก็ค่อยๆซาลงแล้ววัน คืนวันจันทร์ก็กินอูมิอีกหนึ่งซองเฟตอีกหนึองทีนี้ไออาการปวดแขนแล้วเนี่ยมันมันดีขึ้นค่ะแล้วก็มันมาปวดตรงนี้แทนเปลลี่ยนนเปป็ไหวดไหล่กับปวดคอใช่ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดีกว่ากลัวเป็นหมอรองกระดูกคอทับเส้นหมอก็ตรวจไปตรวจมาคือปัจจัยที่ทําให้คนเป็นเป็นโรคออฟฟิศซินโดมโดยอย่างเอ๋เนี่ยหมอบอกว่า เป็นระยะเฝ้าระวังความเสี่ยงที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่ที่ตอนนี้มันซาลงมันมีก็มีหลายสาเหตุนะคะที่เอกประมวลดูนะหนึ่งคือเราเริ่มได้พักผ่อนอ่าสองคือเนี่ยบุมีกับกับเฟลที่เรากินไปอาจจะช่วยต้านการเสพช่วยยลดการอักเสบช่วยมันก็เลยทําให้อาการอาการชาเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ได้เป็นเยอะมันมันร่างกายเรามันฟื้นฟูได้ถ้าเราได้พักผ่อนแล้วก็บวกกับได้รับสารอาหารที่ดีหลังจากทานเฟล็กด้วย ทานอูมิด้วยแล้วก็กายภาพด้วยฟูค้อนเลยทําอันตรส่งอันตรสาวทำหมดเลยโอเคยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไต้หวันว่าอาจารย์เอกของเราน <ขอ S 2> นะรัเขเที่ยวแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยครับวันนี้